โอเคครับ ก็วันนี้ก็ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ part เทคนิคกันนะครับ ในในการทำคลิปวิดีโออย่างหลายๆคลิปอย่างในหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยได้สรุปข้อมูลไว้ให้กับทุกคนนะครับว่า เทคนิคการทำคลิปสั้นเนี่ยทำยังไง แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลงรายละเอียดลึกลงไปกว่านั้นว่าในรายละเอียด แต่ละคลิปเนี่ย เวลาทำอะทำยังไงนะฮะ โอเค ผมต้องคุยก่อนว่าในหลายๆครั้งเนี่ยผม ต้องพูดตรงๆว่าผมเอาวิดีโอจากไลฟ์ของผมเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คือไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตามเนี่ยผมก็จะอัดแบบนี้ก่อน แล้วผมก็ไปตัดต่อในท่อนที่มันสำคัญในท่อนที่มัน ในท่อนที่มันสำคัญแล้วก็ในท่อนที่มันเขาเรียกว่า เป็น เป็นประโยคเด็ดหรือว่าเป็นท่อนเด็ดๆผมก็จะเอาไปตัดลง แล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นแต่ว่าวันนี้ผมจะลงลึกไปมากกว่านั้นก็คือว่าวันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการที่เอ้ยในหนึ่งนาทีคุณจะบริหารจัดการข้อมูลยังไงคุณจะ ทำยังไงได้บ้างที่จะให้มันทันให้มัน ให้มันอย่าใช้คำว่าสมบูรณ์เลยครับให้มัน มัน มีความเป็น เขาเรียกว่า มีความไหลลื่นแล้วก็ ดูมีความเป็นโปรแล้วก็เนื้อหาครบถ้วน นะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่า เทคนิคที่มันลงลึกเข้าไปอีก ลงลึกแล้วทำยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันข้อแรกนะครับข้อแรกเนี่ย สิ่งแรกที่คุณควรที่จะทำที่สุดเวลาคุณทำคลิปวิดีโออ่ะต้องต้องคุยก่อนว่า อ่ะคือก่อนจะเริ่มข้อแรกอ่ะต้องต้องคุยเพิ่มเติมตรงนี้ว่าเวลาคุณทำเนี่ย ถามว่าทำไมคลิปหนึ่งนาทีมันถึงสำคัญ เพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ฟีเจอร์ใหม่ๆของ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดก็ตามแพลตฟอร์มสีแดงแพลตแพลตฟอร์มของ Facebook หรือแพลตฟอร์มของแอปสีดำ คือไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตามเนี่ยเขาจะบีบทุกอย่างให้เหลือหนึ่งนาทีและไม่เกินนั้น จริงอยู่ว่าตอนนี้ แอปสีดำเนี่ยมันจะเพิ่ม ระยะเวลาให้มันยาวขึ้นแต่แล้วยังไงฮะคนจะอยู่ได้แค่ สิบวิแรกแล้วก็ยาวๆจะดูได้ไม่เกินสามนาที วันเนี้ย ทำ คอนเทนต์ที่เป็นคุณค่าเนี่ยในหนึ่งนาทีแล้วเราลงได้ในทุกช่องทางและสำคัญพอลงได้ทุกช่องทางมันเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้กับเราซึ่งก็อย่างไลฟ์ที่ผ่านมาผมก็ทำไปผมก็บอกไปแล้วบอกเทคนิคไปแล้วว่าเฮ้ยวิธีการเปิดค่าการมองเห็นทำยังไงได้บ้าง สองสามไลฟ์ที่ผ่านมาก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ สองสามคลิปที่ผ่านมา ถ้าถ้าคุณกลับมาดูวิดีโอนี้ สองสามคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าเฮ้ย ประสบการณ์ที่ผมได้กลุ่มฐานแฟนกลุ่มผู้ติดตามที่ชอบเนื้อหาของผมเนี่ยผมทำยังไง โอเคนะฮะ โอเคเรามาเริ่มข้อแรกนะครับ สิ่งแรกที่คุณควรที่จะทำนะครับถ้าวันนี้คุณยังไม่ออกไลฟ์หรือว่าคุณยังไม่ได้ทำ คุณยังไม่กล้าออกไลฟ์ อ่าเพราะว่าโอเคอาจจะไม่รู้ว่าจะโต้ตอบกับคนยังไงสิ่งแรกที่คุณควรที่จะทำก็คือให้คุณอัดวิดีโอยาวๆไว้ก่อน อัดวิดีโอไลฟ์ยาวๆอัดวิดีโอก็ได้หรือทำเป็นไลฟ์ยาวๆแบบนี้แล้วคุณค่อยไปโหลดวิดีโอ ในไลฟ์มาหรือ คุณอัดวิดีโอยาวๆเนี่ยแล้วคุณค่อย อ่ะสิ่งแรกก็คือ อัดวิดีโอยาวๆแบบนี้ไว้ก่อนตั้งแต่ต้นจนจบเลย พอเราคุณอยู่หน้ากล้องเดี๋ยวคุณจะชินกับหน้ากล้องไปเองเรื่องแรกผมก็ไม่ได้ชินอะไรหรอก โอเคนะสิ่งสำคัญที่สุดคือ อัดวิดีโอตั้งแต่ ต้น จนจบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทไหนก็ตามก็ฝึกพูดลองพูดไปก่อน โอเคนะ ข้อที่หนึ่งสรุป อัดคลิปวิดีโอแบบยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบก่อน ข้อที่สองนะฮะ หลังที่จากที่อัดแล้วไม่ว่าคุณจะอัดเป็นวิดีโอหรือคุณจะอัดเป็นไลฟ์ก็ตาม ให้คุณตัดส่วนที่สำคัญ สำคัญนะฮะให้ ตัดส่วนที่สำคัญที่พูดเนื้อหานั้นๆหัวข้อนั้นๆออกมา อันนี้คือข้อที่สอง สรุปนะ ตัดส่วนเนื้อหาอ่ะตัดส่วนเนื้อหา ที่สำคัญที่พูดถึงเนื้อหาตรงนั้นแบบเน้นๆตัดแค่ตรงนั้นท่อนตรงนั้นมาก็พอ โอเคนะนี่คือข้อที่สอง แล้วข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ย มันมีความสำคัญเหมือนกัน คือ ไม่ว่าคนจะทำ ไม่ว่าคนจะพูดเนื้อหาอะไรก็ตาม อย่างที่ผมได้บอกไป อันนี้เสริมเสริมนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมเสริมนิดนึงว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปก่อนๆเนี่ยผมบอกทุกคนว่า คลิปที่ดีควรจะมีแค่สั้นๆแค่สามหัวข้อก็พออย่าจะเกินไปกว่านั้น หรือสี่ถ้าถ้าคุณบีบเวลาได้และเนื้อหามันกระทัดรัดจริงๆตรงจุดจริงๆโอเคนะ อ่าจัดสรรอ่าขอโทษนะฮะ อ่าจัดสรรเวลาให้ดี ในแต่ละคลิปคุณอาจจะเกินอยู่ประมาณสัก ไม่ถึงแปดวิแรกแล้วก็อีกห้าสิบสองวินาทีที่เหลือคุณก็ไปบริหารจัดการเอา ว่าเอ้ยอีกสามข้ออีกสามข้อที่เหลือเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสักอ่าสิบห้าวิสิบห้าวิหรือสิบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดวิประมาณนี้คุณก็บริหารเวลาเอาในแต่ละข้อ คือสรุปนะฮะข้อสุดท้ายก็คือคุณจะต้องจัดสรรเวลาให้ดี จัดสรรเวลาให้ดีในการทำ โอเคนะฮะ อ่าเนื้อหาเทคนิค ก็จะมี ในวันนี้มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับก็ อยากที่จะแนะนำนะฮะว่าใครที่จะทำเป็นหัวข้อเป็นเนื้อหาเป็นอะไรเนี่ยถ้าวันนี้คุณ คุณมีซีเดี๋ยวในครั้งถัดไปเนี่ยถ้าคุณมีเนื้อหาเยอะๆคุณมีเนื้อหายาวๆอ่ะสมมติว่าเนื้อหาที่คุณจะพูดเนี่ย ถ้าแตกหัวข้อย่อยออกมาเป็น เป็นได้สิบหัวข้อย่อย เป็นสิบหัวข้อเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนว่าเอ้ย เวลาแตกเนื้อหาพวกเนี้ยออกมา แตกยังไงต่ออีกแตกยังไงเอ้ยแล้วเวลาตั้ง ทำยังไง นะฮะก็เดี๋ยว ก็จะเอาสิ่งพวกเนี้ยมาให้กับทุกคนในไลฟ์ข้างหน้านะฮะก็ วันนี้ก็ ไปก่อนนะฮะ ก็มาก็ให้แชร์ข้อมูลเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามได้จากเพจ Pierce Mister Content นะฮะแล้วก็ในช่อง YouTube ก็เป็น Pierce จุด Mister Content แล้วก็ถ้าเป็นช่อง TikTok ก็ Pierce จุด Mister Content เป็นภาษาอังกฤษทั้งใน YouTube แล้วก็ Face อ่าทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok นะครับก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ